ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยค่ะน้องมดนะคะ ก็จะทำการเติมวิตามินให้กับน้องไก่เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับน้องไก่ค่ะช่วงที่ฝนตกก็ไม่ได้ปล่อยให้น้องไก่ออกมาเดินเล่นค่ะ
ไก่ ค่ะ
ให้อยู่ในโรงเรือนเดี๋ยวน้องไก่เป็นหวัดนะคะ
เดือน
แล้วก็ให้ดื่มน้ำวิตามินด้วยค่ะให้น้ำน้องไก่เสร็จนะคะน้องมดก็เก็บไข่ไก่มาด้วยเดี๋ยวจะไปลาลีไปหาหมอฟันเสร็จแล้วค่ะขากลับนะคะน้องมดก็แวะงานจอมบึงน้องมดลงคลิปไปแล้วนะคะ
วันนี้ ค่ะ น้อง
ตอนซื้อของกินของกินอร่อยๆมาเยอะเลยค่ะ
ได้
แต่ว่าก่อนที่จะไปกินนะคะน้องมดก็จะทานไบโอมีก่อน สิบห้า นาทีค่ะช่วยบล็อกช่วยเผาผลาญค่ะมีพี่ๆถามกันเข้ามาเยอะเลยนะคะ
ค่ะ
ว่ากินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนี่เลยค่ะ ตัวช่วยน้องมดของกินบนโต๊ะนะคะ
และ
ก็เยอะเลยนี่หมูกรอบที่น้องมดซื้อจากงานมานะคะ
อันนี้
ยังกรอบอยู่เลยค่ะเดี๋ยวน้องมดจะทำกันเทยำหอยนางรมแล้วนะคะร้านนี้เด็ดมากๆน้องมดเป็นคนทานจุกค่ะ
ค่ะ มาก
แต่ว่าไม่ค่อยทานจุกจิกยำหอยนางรมแซ่บมากเดี๋ยวถ้าได้ไปงานที่ไหนก็จะแวะซื้ออีกนะคะพากย์เสียงตอนนี้น้ำลายก็ไหลอีกแล้วค่ะเวลาน้องมดไลฟ์นะคะ
มาก ค่ะ
มีพี่ๆมาถามกันเยอะเลยค่ะ ว่ากินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนน้องมดกินเยอะแบบนี้นะคะ
เห็น
แต่ว่าน้ำหนักก็เท่าเดิมค่ะ ของอร่อยๆแบบนี้นะคะ อยากให้มีงานใกล้บ้านเลยค่ะ จะแวะไปซื้อกินทุกวันเลยนะคะ หอยทอดร้านนี้ก็เด็ดไข่ฟูๆเลยเข้าไปคืออร่อยมากๆเลยค่ะ
กิน
มีแต่ของอร่อยแบบนี้ดีหน่อยนะคะ
ค่ะ
น้องมดมีตัวช่วยไบโอมีแบบไม่ต้องกังวลเลยค่ะ
กิน
จุกๆจะสังเกตว่าสิ่งที่น้องมดกินนะคะ
ไปเลย
มีแต่ของทอดของมันทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็ชอบมากๆ
ค่ะ
ระหว่างที่พากย์เสียงอยู่นะคะ ก็หิวอีกแล้วค่ะ เสียดายนะคะ งานหมดไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นข้าวเกรียบบรอกโคลีเห็ดหอมเดี๋ยวถ้าได้เจองานหน้าจะซื้ออีกแน่นอนค่ะ
แล้ว หอม